สุขสบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชม ทางสองป้าเมาสบายดียามเช้า อากาศสดชื่นในยามเช้า ป้าเมาสิลงจังหัน ลงจังหัน ตีโป่งสิตรงเวลาเป๊ะหกโมง แต่ว่าลงมีศีรษะนี่
ยังคือกดบ่เมื่อกี้นี่คือคือถอยหน้าถอยหลังอยู่นั่นแกสามแยกนั่น
ฮะ ฮะ
สบายดีปะลุงผู้เนี่ย
ลงจังหันลงจังหัน ไร ไม่ได้ลงว่ามันนี่ ลงแล้ว อ้าวลงไปขึ้นอยู่เฮือนจ้ะ ไปเด้อไปเด้อ ปลาสูบไปคืออีหยังอันนี้ สดชื่นสดชื่น หายใจโล่งปอดจริงๆโล่งโล่ง <laughs> หายใจโล่งปอด <coughs> โอ้มีคนมานอนศาลาบ่คืนนี่ เห็นผ้าห่มนี่
ครูบาอาจารย์เพิ่นคิดเห็นตัวนี้แหละจึงจัดโครงการเอา ให้พระสงฆ์องค์นี้นี้บ่แม่น ได้เพียง
โอ้ยลืมฮอดผ้าแพร่ โอ้ยอย่ากลัวดิ
โอกาสปฏิบัติธรรม อยากให้ วิชาและสรณะ ก็เป็นบ้านเฮาก็คือมีความ เหมือนกับเฮา สิ่งที่เฮาสูดในวัด
มาแล้ว
แกงปลา
กินข้าวสามัคคีเด้ออยู่วัดศรีสมสื่นบ้านนาโมง เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขตเด้อ
ข้าวสามัคคีเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดี
ข่าวเด้อ
กินแต่เช้า
เช้าได้เจ็ดโมงแล้ว หกโมงปลายแล้วเหรอ
อาหารก็หลายแนวได้อาหารสามัคคีอ้าวผู้ใดได้สุปเห็ดบดอันนี้
ปาวันแม่วัน
สุปเห็ดบดอ่อมขี้เหล็กแกงไก่ป่น
อย่างมันเกาะกัน
หนึ่งเห็ดโอ้ยอ่อมเขียดมีแต่แนวแซ่บๆอาหารเยอะแยะ
ก็อย่างนี้จะหามัน ให้ได้อ่อนเขียนนะเว้ย ให้ได้อ่อนเขียนว่า
จัก
ให้ไปยังเขียนเนาะ
จักมันเป็นโรคยัง
สองผ้าบักใหญ่
ใครมาเป็นโรคเนาะ
ติดต่อ
บ่ทันแล้ว
ผ้าพ่อใหญ่เฮาทางน่ะ ผ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ดีแล้ว
เอาสบายดีพี่น้อง
อ่ากินข้าวน้ำพ่อใหญ่เด้อพ่อใหญ่เลิศเด้อ
สบายดีกินข้าวร่วมเด้อพี่น้องเอ้ย
เขาสามัคคี
อืมกะลายแซ่บ
อาหารก็หลายเนาะ
ลายแซ่บ
โอ้คักคัก
เฮ็ดมาแบะ
<coughs>
บ่ หวาน
กินก็มีหมู่หลายคนแซ่บอยู่วัด
จะไปเจ้าเมื่อไร ฟังดูกิน ไปฟัง
ปิ้งปลากับสุปเห็ดน่ะเข้ากันคักเด้อฮะ
เออแซ่บ
เออ
ถ้ากินยัง อยากกิน ว่าจองทุกทีดีกว่า
ขามันมีเบิดขามัน
หนึ่งพักกับป่นใช้ป่นมีบ่ผ้านี่
บัว
ที่ป่น
น่ะแบ่งให้ผ้าน่ะเนตี้ป่น
อืมข้างนั้นที่พักแต่บ่มีป่น
เออมีสมพักแล้วก็มีอันหนึ่งเฮ็ด
อ้าวป่นมาสวย
หนึ่งหมักบวบกับ ป่น นี่นี่นี่
ก็ใส่จานน่ะ
นี่นี่นี่
เด็กจานในปลาขาวนะ
บ่ค่าพัก ใส่นี่ปะ
ใช่ของโดด
ต้องกินกับป่นจังแซ่บ
เออมะขามหวานดีแต่ได้พี่น้องเนาะ
มะขามไผคือหวานแท้
ทำไม่ต่อย
เออ
มันจะใช่เป็นไง
เออป่นกินกับ
ใส่มะขามกับหยังวะ
กับสมพัก
กับไข่
กับหมักบวบหนึ่ง โอ้แซ่บปันยังนะฮะ
หักแล้ว
มากินกันก่อนจะเอามาแซ่บตัวเอง
อืม
กินน้ำหมูอ่ะมันก็แซ่บตลอดตัวหมูนะคะ มันแซ่บก็กินน่ะ
เขาให้ทางเทิงนี่คือมีเขาอันนี้
นี่เด้นะเขาก็เมา
เออ
ก็
มีเขากล้องเขาให้อ้ายฝากมาให้
อืม
เอาหนึ่งปนกัน
เสียได้มันน้อยอยู่เลย
มันน้อยสบเฮ้ย
มันนิ่มเหมือน
มัน มันคือยั่วใจที่เสียลูกมัดที่ปังใหญ่บ่ <laughs> เรียกว่าสองติ๊บ
ปลาวิจะสิ คือบ่แซ่บ ตัวเองหอยหลังจะหน่วยมัน
ฮะ นัวเยอะ สุบใส่งา เห็ดแซ่บ อืมใส่ปลาทูใส่งา
น้อยใส่งา
เว้ยบัดบ่ใส่ มันจะ
งาดำอย่ามาขม
โอ้งาดำ
บุกขวดเดียว
มันบอกผม
บุคมได้ไหม
เนาะ
บุคมดอกขาว
งางาดอนนะ
ขาว
อืม
ใส่เลยแต่ว่าหาขวด
ซื้อมาเครื่องโลนะหาสิบพัน
มันขวดมันต้องขวดหน่อย
อืม
บ่แม่นงัวน้อยเด้งัวแม่ใหญ่สองตัว
อยู่ไส
ดี ทักทายสบายดี
อ่ะ
ป้าน่ะป้ามีแต่แป้งป้าปะแป้งหมุนจะทนหมุนจนทน หมุนจนทนเลยโอ้ยร้านชายคือมันหนาเปเวอร์อยู่นะ ได้อีละ
สวัสดี
น้องบูม น้องบูมมานี่ น้องบารมีได้สะ น้องบารมี
สบายดีพี่น้องสบายดีป่า
เอ้ยหนาไปลอยแท้เฮ้ยโอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นมันสั่น มาป้าเสียนไปหาเห็ดเวียกก่อน
โบ
เมกาเมกา
มีกา
เมกา ขึ้นมาแต่จังหัน กินข้าวสามัคคีอยู่วัดแต่ว่าป้าเมาบ่ได้กินเอาขึ้นมากินอยู่อันถึงเฮือน พอดีเก็บภาพเนาะพี่น้องเนาะถ่ายภาพให้เบิ่งให้ชม มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่แล้วเด้อไก่ฮอดมือบุญแล้วพี่น้องเนาะ ทักทาย เอฟ ซี อยู่ทุกหมองทุกบอน แล้วก็มีทั้งผ้าป่าสามัคคีนะจะมาเนาะมาแต่เมืองไทยพี่น้องเนาะ ผ้าป่านี่จักสิเป็นจังใดแหละเนาะพี่น้องเนาะติดตามชมเนาะ แต่ว่าเพพายยายกวางพี่น้องเนาะบ้านไก่บ้านไกลบ้านไกลชิดมิตรไกลเคียงหรือว่าพี่น้องเนาะผู้อยู่ต่างประเทศ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นว่ารายได้ รายได้ในงานผ้าป่านี่เพิ่นมีแผนเสียนเทอันนี้พี่น้องเททาง เททางอัน ตรงศาลานะเททางคอนกรีตทางเป็นปูนน่ะนะ ว่าเป็นปูนซะเนาะ ออกมา ในวัดนั่นแหละพี่น้อง เททางออกมา จักเสียนได้สำใดตามตามทึนห้อนนั่นแหละเนาะ เพิ่นเพิ่นเว้าจังสั้นพี่น้องเนาะเว้าตามอัน ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเว้า อยากเทเททางในวัดนี่แหละ เนาะ จากนาศาลาออกมาประตูโขงพี่แต่ประตูโขงบ่ทันมีแล้วพี่น้องเว้าเอา <laughs> เอ้ยเป็นบ้านเก่าบ้านแก่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ทันได้คือบ้านคือเมืองเพิ่นดอกประตูโขงก็บ่ทันมีมีแต่ประตูทางเข้าซื่อๆเนาะแล้วก็ประตูเล็กอันเลื่อนไปมาแต่ว่ามันก็อยากติดขัดอยากฝืดแน่ล่ะเพราะว่าอัน เฮาถมดินทางนี่ที่หลังมันเลยก็ทางอันร่องมันน่ะมันอยากอยู่ลึกบัดนี้นะมันก็เลยฝืดแล้วก็บ่ทันซ่อมแซมเนาะพี่น้องเนาะ เอ้ยคันเว้าถึงซ่อมแซมมันก็ใส่งบอีก <coughs> จากนั้นโอ้ยป้าเมานี่เว้าแต่เรื่องเงินภาษีวาเนาะอันนี้เว้าตำเหลืองนะพี่น้องเนาะ <coughs> แพร่พายยายกวางเนาะพี่น้องเนาะข้าวปลาอาหารผู้ใดอยากโมอยากทานทั้งข้าวปลาอาหารบ่ของอยู่ของกินผักหญ้าผักหญ้าคาคิงบ่เนาะคือที่ผ่านมาเลยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิมีการจัดอาหมอาหารหับแขกหับคน แขกทั้งไกลไทยทั้งอื่นหัวบ้านต่างๆมาเต่ามาโฮมแล้วกับพี่น้องทั้งฝั่งไทยอะไรเนาะพี่น้องเนาะถ้ามีผู้โมทานเข้ามาบ้านเฮาก็สิโมทานเรื่อง น้ำดื่มบ่ไปสินะแล้วก็ มีอัน ผักหญ้าคาคิงนี่แหละเนาะแล้วก็สำบ้านเฮามีบางเฮือนก็บ่มีซ้ำแบบสินะ ก็จักสิได้ซ้ำใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีอันส่วนเงินส่วนกลางที่พี่น้องมาโม่มาหยังหั่นแหละเนาะที่บ้านเฮาโม่หั่นแหละที่ว่าซื้ออาหารการกินก็จักสิได้ซ้ำใดแต่ถ้าผู้ใดเนาะ เอฟ ซี ท่านใดเนาะอยากจะร่วมมันทั้งข้าวปลาอาหารบ่ ก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะป้าเมาเป็นสะพานบุญให้เนาะ ก็มีครูบาอาจารย์พี่น้องสิเป็นอาหารครูบาอาจารย์แน่แล้วก็แล้วก็ พี่น้องทั้งฝั่งไทยแน่เนาะมาเต่ามาโฮมนี่พี่น้องหัวบ้านต่างๆนะ มาโฮมนี่เนาะมือบุญหะนะ เฮาก็สิได้ จัดเตรียมอาหารแหละห้องหับเนาะพี่น้องเนาะเป็นเรื่อง ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะเวลา เฮาไปก็ต้อง มีพี่น้องตอนหับพระเขาพระป่าประเพณีบ้านเฮาหะนะก็สิแบบนั้นเนาะ ใกล้สิมาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องวันที่ยี่สิบห้านี่ก็จะกาเกียมซื้ออาหารการกินหะนะ ป้าเมาก็เลยว่ามื้อนี้เนาะถ้าผู้ใดท่านใดอยากจะร่วมทำบุญว่าเรื่องอาหารบ่เรื่องอิหยังไปสินะจะคือที่ผ่านมาอะไรเนาะพี่น้องเนาะทางป้าเมาเองก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ยินมาแล้วได้ทางเบาแพงนี่นี่ได้ยินมาแล้วพี่น้องว่าได้พักเนาะ ได้พักแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นพักหยังป้าเมาก็บ่ฮู้ ขอขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่ติดตามเด้อ ถ้ามี เอฟ ซี เรามีพี่น้องปองปายมาร่วมสมทบเฮากับเบาบางได้พี่น้องเนาะ เบาบางค่ะใช้จ่ายฮะนะ เพราะว่าอาหารการกินมันก็ต้องซื้อฮะนะว่าเอาถึงฮะนะ เนาะน้ำดื่มบ่อาหารนี่ได้ซื้อ ถ้ามีพี่น้องปองปายเพิ่นโม่ร่วมเข้ามาคือแต่ละเทื่อนะที่เฮาเฮ็ดนะมันก็เบาบางลงเนาะเรื่องนี้ก็เรื่องค่าใช้จ่าย ก็คืออันใดก็บ่ทอความสามัคคีเนาะพี่น้องเนาะ ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันนี่เป็นหลักสำคัญที่สุดเนาะถ้ามีแบบนี้นะมันก็เฮ็ดหยังมันก็ราบรื่นสอดคล้องไปเบิดเนาะ ถ้ามีคนมีน้ำใจหั้นนะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อซอยเหลือกันนี่มันก็สิ ดำเนินงานไปนี่โอ้ยราบรื่นขนาดเนาะบ่ต่างหยังกับเฮาเฮ็ดที่ผ่านมานะชื่อว่าราบรื่นเนาะ เฮ็ดหัวโรงเรียนน่ะก็ราบรื่นเนาะเพอมี มีผู้อุปถัมภ์ค้ำสู้เนาะ บ้านเฮานี่หลักๆนะได้นี่เหือแห้งพี่น้อง เหือแห้งนี่ถือว่า ได้นะ เนาะแต่ว่ากำลังทรัพย์นี่มันก็บ่ปานใดหั้นนะเว้าพื้น อ่ะเว้าความความเป็นมาสู่สู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เบิ่งภาพแถวนี้แหละป้าเมาก็สิลงไปวัดบัดนี้เนาะ <coughs> ลงไปวัดอีกรอบสวยเด้พอกันคลิปหน้าโชคดีมีความสุขขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ติดตามเด้อ มีเวลาก็เข้ามาเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อ